ฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ระหว่างทัพเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเดอะแรบบิท บีจี ปทุมนะครับฟอร์มดุไล่ถล่มเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลแมตช์พิเศษที่ บี จี สเตเดียมโดยเกมนี้นะครับเจริญศักดิ์วงกรยิงคนเดียว สอง ลูก บวกกับเมดวิลโรนเซนนะครับกับธีรศิลป์แดงดาอีกคนละเม็ดเริ่มเกมทั้ง สอง ทีมบุกเข้าใส่กันอย่างเต็มที่นะครับในนาทีที่ สิบสี่ บีจี ประทุมได้โอกาสขึ้นนำก่อนจากจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดาจ่ายทะลุช่องให้กับเมวินรอเรนเซนนะครับหลุดเข้าไปยิงให้ทัพเดอะแรบบิทขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกือบที่จะได้ประตูตีเสมอนะครับจากจังหวะที่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับของยูเนียนบลันแต่ยังไม่ผ่านมือสารนนท์อนุอินทร์พุ่งรับไว้ได้นะครับและต่อมาในนาทีที่ สี่สิบสี่ บีจี ประทุมได้ประตูที่ สอง เพิ่มจากจังหวะที่เมวินลอรินเซนนะครับเปิดให้ธีรศิลป์แดงดาโหม่งเน้นๆเข้าไปเดอะแรบบิทหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนจบครึ่งแรกเริ่มเกมมานะครับในช่วงครึ่งหลังก็ใส่กันแบบเต็มที่จนในนาทีที่ หกสิบห้า บีจี ปทุมมาได้ประตูที่ สาม จากจังหวะที่ลาดฟอร์เวสหลุดขึ้นไปก่อนไหลให้เจริญศักดิ์วงกรยิงด้วยขวาทำให้ บีจี ปทุมหนีห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์และลูกสุดท้ายนะครับในนาทีที่ แปดสิบแปด บีจี เองนะครับมาได้ประตูปิดท้ายจากจังหวะที่เฟรดดี้อาวาเรสนะครับไหลให้เจริญศักดิ์วงกรหลุดเข้าไปยิงทำให้ทัพเดอะแรบบิทหนีห่างนะครับเป็นสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะจบเกม บีจี ปทุมเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ในนัดฟุตบอลพิเศษแบบช็อกโลก